เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมรัน LasNoChes ผมแล้วในยูเกม Resident Evil 4 นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Hunk นั่นเองนะครับผม โอเค ตัวนี้ฮะหลายคนคงไม่รู้จักฮะ มันเป็นตัวที่มีบทบาทอย่างมากฮะใน Umbrella นั่นเองนะฮะ มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Umbrella นะครับ ใครที่อยากอ่านเรื่องราวของตัวนี้สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ผมจะแปะไว้นั่นเอง โอเค มาลุย วันนี้เราจะมาเล่นตัว Hunk เนี่ยแหละครับ ไปลุยเลย ตัวนี้ก็มีแต่ปืน มีปืนเดียวฮะ TMP นั่นเองนะครับผม ไปลุยกันเลย ก็มันนะฮะ สาดกันแหลกเลยนะครับงานนี้ ไม่ต้องมาหนู สาดไม่ยั้งฮะ เพราะมีปืนเดียวมันก็ต้องให้กระสุนเราแค่กระสุนเดียว นั่นก็คือกระสุนปืนกลแน่นอน นอกจากมันจะให้ระเบิดอะไรพวกนี้มานะครับ แต่กระสุนก็คงเป็นปืนกลนั่นเอง เห็นไหมไป สาดกันมันเลยนะฮะงานนี้ เข้ามาเลยหนู ไอยมทูตเด้อถือเคียวเนี่ย เราจะไม่สู้อยู่กับที่ฮะ เราจะเดินไปสู้ไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะหมดนะฮะ เราก็ต้องเดินเก็บแต้มไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกไปแล้วในหลาย part นะ นี่แตกไปไซหนู ปืนกลสาดกันแหลกเลยนะครับงานนี้ ได้ยินเสียงตัวถือลูกตุ้มนะครับ ไปตั้งหลักตรงนี้ก่อน เข้ามาเลยหนู ขึ้นมาก็โดนสาดนะครับ แต่เราจะไม่อยู่ตรงนี้ เราจะไปต่อ ไปเลย ไปไกลๆ ไอ้นี่มีหัวเหล็ก ผมก็เผลอไปยิงหัวมันนะเมื่อกี้ โอเค ได้กระสุนปืนกลโอ้ย 3 ตัว ไม่กลัวเว้ย มา 3 ตัวก็ 3 ตัว เฮ้ย โอ้โห โคตรโหด โคตรโหดนะครับ ตัวนี้ก็โคตรโหดเลย เมื่อกี้จับบิดคอนะ คอเคล็ดกันเลยทีเดียว เฮ้ย มีคนอยู่หลังประตู มาอยู่อะไรตรงนี้พวก คนเขาจะเข้าประตูมาขวางทำไมนะครับ ไป สุว่าข้างนอกนี่เสียงธนูนี่เต็มเลย เราก็ไม่มีไรเฟิลด้วยสิ ก็ใช้เนี่ยแหละฮะ ใช้ TMP เนี่ยแหละ ไปลุย TMP ล้วนๆงานนี้ ไม่มีปืนอื่นละ โอ๊ย โดนยิงหลังอีก ข้างหลังก็มานะครับ สวัสดี ทำไร มึนอะไรฮะ โอเค แล้วเราจะหลบจากธนูได้ยังไงเนี่ย ต้องใช้ปืนกลเนี่ยแหละในการสาดมันนะครับ ลุยเลย ยิงหัว โอ้ย ขี้เกียจซุ่มอยู่ในนี้นะ ไปบู๊เลย สวัสดี เฮ้ย โดน จากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฟากหนึ่งนั่นเอง แหม ยิงมาเป็นแบบว่า คือคนดังก็เงี้ยแหละฮะเขาไม่มีตังโทรมาก็ยิงมานะครับแต่แม่งยิงมาหลายสายไงนะครับหลายตัวกันเลยทีเดียว โอ้ยไอตัวนั้นมาได้ไงวะ เฮ้ยมันวิ่งมาถอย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเราจะหนีมันนะครับเราจะไม่สู้กับมันแน่นอนนะ 100% แปดแป๊บ แปดแล้วก็ระเบิดกระจุยเลยดีไหม น่าจะดีนะครับ ไประเบิดนี่เลยโอ้โหระเบิดนี้มันให้มาตั้ง7ลูก วางมันตรงนี้เลย ไปแล้วไอตัวนั้นทีเดียวตายเลยนะครับสำหรับไอตัวกรงเล็บเมื่อกี้ ไปอีกลูก เฮ้ย เก็บเก็บเก็บเรียบร้อยไปโดนอีกโอ้โหไอตัวโล่นี่มันก็แรงกันนะครับ กินยาแป๊บ แล้วเราก็จะโดนกอดใช่ไหม เฮ้ย ไอตัวโล่ขึ้นมาแล้วไปไกลๆโดนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตาย โอ้ย ไปเร็วขึ้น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 มันขวางอ่ะ โดนขวางนะครับแม่งเอ้ยติดอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ เอาไปซะ เยี่ยมเยี่ยมอุ้ยไอตัวโล่แม่งมาเอ้ยไม่ใช่โล่ ไอตัว ไอนี่ไว้กรงเล็บนะครับทางตันเหรอเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ย ไปเร็วระเบิด เฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอเนี่ยโดนระเบิด ไปเอ้ย ออกไม่ออกต้องออกแล้ว โอ้ย มียาไหมเนี่ย ยาไม่มียาแดงกินไม่ได้นะครับต้องผสมกับยาเขียวก่อน เฮ้ยไอตัวโลกก็ไอตัวกรงเล็บก็ยังไม่ตายนะครับทำไมชอบเรียกเป็นตัวโลกเฉยเลยเฮ้ยได้ยามาแล้วผสมแล้วกินเลย ไม่ได้ผสมกับระเบิดได้ไงเอ้า โอ้ย ไปเร็วลุย นี่เปิดได้ ไปซะเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไอ้นี่ไงขึ้นมาหาอุ้ยมันยังตามมาอีกเหรอเนี่ย มันยังตามมาอีกเหรอเนี่ย ไม่มียาด้วย หนีก่อนเร็ว หันหลังไปเฟี้ยงระเบิดใส่มันได้ไหมคือถ้ามันตายนี่จะเป็นอะไรที่ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมว่ามันก็อยู่หลังประตูนี่แหละ มันไม่เป็นไรด้วยเว้ย เฮ้ยมันออกมาแล้ว เฮ้ยปืนกลยิงมันปืนกล โอ้ยไม่เป็นไรเลยเว้ย หายาก่อนเร็วถอย นี่ไงได้กินแล้ว เฮ้ยมันเสียบไปนั่นอยู่ ยิง ไม่เป็นอะไรเลยวะเนี่ย อะไรจะโหดอย่างนั้นแล้วธนูมันก็ยิงมาอยู่ได้ไปเร็วลงล่างก่อน ผมนี่ <laughs> นี่มาสู้หรือมาวิ่งหนีไอ้ตัวกรงเล็บเนี่ยฮะ รู้สึกว่าส่วนใหญ่จะมีแต่กระสุนกับระเบิดนะฮะ เป็นไอเทมหลักที่มันให้เรามา ต้องวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นนี่ก่อน มีเวลาให้เก็บไหม โอ้ยไม่มีนะครับ ใครแม่งยิงธนูมาโดนผมตัดลูกหมดแล้วนะครับนั่นไงข้างบนนั้น โอ้ยโดน เฮ้ยโหเลือดแดง ไม่มียาด้วยแย่แล้ว เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมรัน LasNoChes ผมตอนนี้อยู่เกม Resident Evil 4 นั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กับตัว Hunk นั่นเองนะครับผมโอเคหลายคนคงไม่รู้จักนะ Hunk นี่เป็นเหมือนกับเป็นตัวเอกใน Umbrella เลยก็ได้นะเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับ Umbrella เป็นอย่างมากฮะใครที่อยากอ่านข้อมูลเขาสามารถคลิกเข้าไปในใต้คลิปเลยนะครับไปอ่านข้อมูล Hunk กันได้นะครับ โอเค Hunk ก็ดังอยู่นะครับแต่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันเพิ่งจะรู้จักเนี่ยแหละ เฮ้ยตัวโล่มันจะฟัดเรานะครับ โอเควันนี้เรามากับปืน GMP นั่นเอง มาสาดแหลกเลยนะครับงานนี้โอ้ยเปิดโล่ให้หมดจังหวะนี้รัวเป็นแกตลิงเลยนะครับ โอเค สาดแหลกเลยนะครับไปเราจะไม่สู้อยู่กับที่ฮะเราจะเดินสู้นั่นเอง ไป เยี่ยม ตายหมดนะครับปืนกลนะฮะก็ GMP นั่นเอง Hunk ก็มีปืนนี้ปืนเดียวฮะเลยทำให้เราต้องใช้ปืนนี้ซึ่งผมก็ชอบนะมีปืนนี้ปืนเดียวกระสุนมันจะได้ drop แต่ปืนนี้นะครับ มันจะได้ drop กระสุนของ GMP อย่างเดียวนะครับ ไปลุย แล้วก็มีระเบิดด้วยนะ ไอตัวนี้ไม่มีปากัสใช่ไหมเฮ้ยโหลืมเปลี่ยนแม็กแย่แล้วไป หัวไม่แตกนะเพราะแม่งหัวเหล็ก แต่ก็ตาย แต่เนี่ยหัวแตกเลย ไปต่อเฮ้ยถือโล่สวัสดีพี่เอ้ยไม่ใช่โล่ ลูกตุ้มนะครับจะมาฟาดเรา ก็อาจจะสาดมั่วๆหน่อยนะเพราะว่ากระสุนไม่มีเยอะฮะไหนนะ พอตายมันก็จะ drop มาให้นะครับ กระสุนเราเยอะนะไม่ต้องกลัวสาดไปเลย โอ้ย ไม่มีเวลาตีแล้วงอกก็งอกไป ไป หันไปยิงเลยนะครับ โอเคนั่นแหละเยี่ยม เฮ้ยอย่างนี้มาก็ต้อง ระเบิดไป แล้วก็ปืนมา แหลมเลยนะครับ เฮ้ยลงมาเก็บกระสุนก่อน เยี่ยมเลยเห็นไหมบอกแล้วมัน drop กระสุนเยอะนะเพราะมีแต่ปืนนี้ปืนเดียว เราก็ต้องอย่ามัวแต่เก็บกระสุนเราต้องเก็บแต้มด้วย งอกอีกแล้วงอกไปก็เท่านั้นนะครับ รู้สึกข้างนอกนี่พลธนูเยอะมาก โอ้ย เยอะเหลือเกินเอากินมาแล้วจะเก็บไม่ได้จะกินนะครับแต่ก็กินมาแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันเพราะว่าข้างนอกนี่พลธนูเยอะมาก เอ้ยแล้วไรเฟิลอะไรไม่มีด้วยนะครับมีแต่ปืนกลเพียวๆเลย เอ้ยเอาสาดไปเลย บางอาจบางงอกต่อหน้าก็ต้องสาดต่อหน้าเลยนะครับ เฮ้ยโอ้โหสองตัว เก็บเวลาเก็บ item คูณบวก 1,000 นะครับต่อตัว ไปเร็วเฮ้ยระเบิดมาทำไม เอ้ยแย่แล้วแย่แล้วเดี๋ยวมันระเบิด โอเคไม่โดนเรานะครับแต่โดนเพื่อนมันนะครับเย่เฮ้ยเฮ้ยลบ โลก็ช่วยกันไม่ได้หรอกนะเมื่อเจอกับ TMP ปล่อยแม่งยิงไปนะครับสำหรับธนู ยังไม่ตาย โดนซะไอ้หนู นี่จับบิดคอ โอ้เป็นอะไรที่เท่มากแล้วผมแม่ง มองตามไม่ทันเอาอีกแล้วโล่มาอีกแล้วโล่นี่ทำเราเปลืองกระสุนมากฮะ ปกติก็ใช้เปลืองอยู่แล้วนะเจอตัวโล่นี่แบบ เปลืองเข้าไปอีก เฮ้ยผมไม่โดน เย้ เฮ้ย มาอีกแล้วตัวโล่ ไปยิงหัวก็โอ้ย <laughs> ยิงแม่งประตูปิดเฉยเอ้ยไป เก็บเร็ว ว้าวางๆก็รีโหลดซะหน่อย โอ้ยถังน้ำมันไปดิ โอ้โหมากันเพียบไอตัวเขากวางนี่มาด้วย มาโตโลมาเลยโอ้ยอยู่กันเป็นอย่างนี้ก็จัดดีครับ ปืนกลมา เยี่ยมมาโตโลเลยมาโตโล ไอ้นี่ไม่ตายแม่งเป็นหัวหน้าแก๊งตายยากนะครับหัวหน้าแก๊งต้องหัวหน้าต้องตายยากกว่าลูกน้องอยู่แล้ว เอาเข้าได้ด้วยเหรอ เข้าได้แล้วจะรออะไรก็เข้าไปสิครับ เยี่ยม เร็ว ขอสัก50,000ก็พอนะครับแต้มเพราะว่าเป็นมาตรฐานนะ50,000ไปลุย หวัดดีอ้าวโหไอโล่ตัวนี้เองที่ประตูช่วยมันไว้นะครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้ยงอกกันมาเลยงอกมายิงงอกเลย โอ้ยโหธนูน่ารำคาญธนูนะครับ เร็วเดินมั่งเดินมั่งอย่าอยู่เฉยๆธนูแม่ง อย่าให้เป็นเป้านิ่งนะครับเราต้องเป็นเป้าเคลื่อนไหว ยิงเท้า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 มันไม่มีโล่เท้ามันไม่มีโล่ โอ้ย reload reload เยี่ยม โดดลงมาก็โดดมาตายซะหนู อันนี้ก็ยิงจังเลย ยิงจัง มันอยู่เป็นไอ้นี่เลยนี่หว่า โอเคตายแล้ว พลธนูทั้งหลาย มันกระโดดมาเรื่อยๆ เหมือนกับเราแบบเล่นแบบ ฉากโบนัสอะไรอย่างนี้นะครับ ด่านโบนัสประมาณนั้นนะครับแบบให้มาแล้วก็เก็บแต้มมันก็มาเรื่อยๆ ตายไปซะตายยากจริง เราก็ต้องเดินด้วยนะครับแม่งธนูนี่จะมาอย่างเดียวกระโดดลงได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะครับ ไปต่อ เย่ 50,000 ละถือว่าบรรลุเป้าแล้วนะครับ แต่เรายังไม่จบแค่นี้ฮะเรายังคงเดินสู้เรื่อยๆ นะครับผม สำหรับ Hunk นะครับ ไปลุย ไปแต่เขาพลธนูอยู่เยอะตรงนี้ เราจะบุกทำลายพลธนู วงแตกนะครับวงธนูนั่นเอง ธนูนี่มาสุ่มกันเยอะเหลือเกิน ตรงนี้มีของ โอเคเวลา เยี่ยม ได้ไอเทมบวกนะครับบวกโบนัสเพิ่ม โอ้ยโอ้ยไอตัวนี้มาได้ไงแขกไม่รับเชิญ หนีก็เลยหนีก็เลย เราจะไม่บวกกับตัวนี้เด็ดขาดนะเพราะปืนกลอย่างเดียวทำอะไรมันไม่ได้ฮะ คือเราต้องยังไงอะต้องยิงไงหลังมันอะแล้วใครจะบ้าไปยิงหลังมันนะในขณะที่เวลามันนับอยู่มันเสียเวลานะ ทางที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือหนีนะผม แล้วแม่งก็วิ่งมา วิ่งมาไหม น่าจะวิ่งมานะครับ โอ้ยไอเทมไม่ได้คูณอะไรเลยเนี่ยไม่ได้บวกอะไรเลยเนี่ย โอเคจุดนี้มีบันไดปีน มีใครอยู่บนไหม โอเคโอ๊ยมาถึงก็โดนเลยเว้ยมันระยะเผาขน หวังว่าคงไม่มีไอตัวไอ กรงเล็บนั่นตามมานะครับ ไปเดินต่อรู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยนะครับเล่นเกมแบบนี้ หรือว่าผมเล่นเวียนหัวเองวะไปลุย เยี่ยม headshot 2จะปิดทำไมล่ะประตู ยังไงยังไง โอเคไปต่อ เวลาไม่มีให้เก็บแล้วเหรอหรือว่าเราเก็บหมดแล้ว ผมว่าน่าจะไม่มีแล้วล่ะครับ เฮ้ยเสียงมันอยู่แถวนี้ เฮ้ยไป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  ไม่เอาเราไม่บวกกับมัน สู้ไม่ไหวนะครับ แฟดก็ทำอะไรมันไม่ได้นะผมลองแล้วนะครับ มันก็ไม่มึนอะเพราะแฟดอะ มันมาแล้วใครจะไปอยู่ล่ะ แต่ถ้าฆ่ามันได้นี่ก็ถือว่าได้แต้มเยอะอยู่นะ ข้างในนี้มีอะไรไหม เก็บไปแล้วนะครับ มันมีทางไปต่อได้ไหม ระเบิด ไม่น่ามีแล้วนะฮะสำหรับทางไปต่อ โอ้ยโหยโดนจิ้มโดนจิ้ม กระสุนมี100 นัด3กล่อง สาดเลย โอเค สาดเลยนะเมื่อกี้ โอ้ยบังอาจ เอ้ยเสียงเลื่อยไอเสียงไม่ใช่เลื่อยไอตัวกรงเล็บมาอีกแล้ว ตายซะมึงอะ มีฮอด้วยฮอใครมาล่ะ ฮอพวกเราหรือเปล่ามาช่วยยิงไอตัวกรงเล็บบ้าบอนี่หน่อยดิ ไปเร็ว ไปเร็วเดินหนีตัวไอ้นั่นเรื่อยๆนะครับเราไม่อยากจะบวก ไปลุย โอเค โอเค mission end เรียบร้อยครับ เหนื่อยมากนะฮะแต่ก็มันมากนะฮะ โอเค เรียบร้อยสำหรับ Hunk นั่นเองนะผมเขาเป็นส่วนหนึ่งของอัมเบร่านะฮะ นี่อ๋อฮอมารับนะฮะ เยี่ยมโอเคไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันสำหรับ part นี้สวัสดีครับ